ครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่เข้าไปเช็คนะครับ ในเว็บไซต์ของ พี จี พี magic ดอท คอม แล้วขึ้นนะครับ ลักษณะของ การแจ้งเตือนนะครับว่าเข้าเว็บไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าดูนะครับอันนี้ผมเข้าไปที่ Chrome พิมพ์คำว่า พี จี พี magic ดอท คอม นะครับ ครับการเชื่อมต่อของคุณไม่เป็นส่วนตัวถ้าขึ้นมาแบบนี้ให้กดข้างล่างสุดครับขั้นสูง นะฮะจะเห็นนะครับข้อความที่ว่าไปยัง พี จี พี magic ดอท คอม ครับกดเข้าไปเลยครับนี่ ครับก็จะได้หน้าตาของ พี จี พี magic ดอท คอม นะครับหน้าตาของเว็บไซต์ใช้งาน ลองดูนะครับ เข้าใช้งานดูนะครับ ก็ใส่นะครับรหัสสมาชิกแล้วก็ตามด้วย password นะครับ แล้วก็เข้าสู่นะครับ หน้าเว็บไซต์ของเราครับ เช็คดูก็ใช้งานได้ปกติครับ